สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับตำรวจไทยอีกแล้วนะครับ ซึ่งข่าวนี้ดังมากนะครับ เราไปชมดูกันเลยครับว่าข่าวเรื่องอะไรครับ
ดราม่าตำรวจไทยมาอีกแล้วครับ แต่คราวนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนนะครับ แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวัน และเธอก็เป็นดาราด้วย เรื่องนี้ทาง Facebook Fanpage หนีห่าวไต้หวันฉันมาแล้ว ได้รายงานมาครับว่า มีดาราสาวชาวไต้หวันมาเที่ยวเมืองไทย และเธอก็อ้างว่าถูกตำรวจไทยขอค้นตัวค้นกระเป๋า รีดไถเงินกว่า 20,000 บาทจนยอมปล่อยตัว พอดีมีลูกเพจส่งข่าวมาให้ช่วยแปลครับ และเธอก็เช็คเว็บข่าวในไต้หวันหลาย ๆ เว็บ ปรากฏว่าหลายสื่อนั้นลงข่าวนี้จริง ดาราสาวคนนี้มีชื่อว่าอันหยูชิงครับ เธอได้มาเที่ยวเมืองไทยเมื่อช่วงของต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา และเธอได้โพสต์เรื่องราวของเธอผ่านทางอินสตาแกรมของเธอด้วยนะครับ เธอได้เล่าว่าเมื่อช่วงของวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา ก่อนกลับไต้หวัน 1 วันครับ ในขณะที่เธอกำลังนั่งรถแท็กซี่กลับโรงแรมกับเพื่อนๆ ช่วงนั้นประมาณตี 1 กว่าๆครับ เธอถูกตำรวจที่ตั้งด่านเรียกให้รถหยุด แล้วก็ขอค้นตัวค้นกระเป๋า เธอได้ยื่นหนังสือเดินทางให้ดู แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นวีซ่าแบบ VOA คือวีซ่าแบบ VOA มันเป็นวีซ่าที่ขอที่สนามบินเพื่อที่จะขออนุญาตให้เข้าประเทศอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ แต่ทางตำรวจบอกว่าไม่ยอมรับวีซ่า VOA ต้องใช้วีซ่าจริง ๆ ที่มีตราและพิมพ์เท่านั้น คือเธอบอกว่ายังไงก็จะพยายามหาข้อหายัดใส่เธอให้ได้ ระหว่างนั้นคนในกลุ่มเธอก็ได้มีการอัดคลิปเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็เพื่อป้องกันตัวนะครับ แต่กลับถูกตำรวจบอกให้ลบคลิปครับ ยื้อกันไปเจรจากันมาตกลงกันไป เธอบอกว่าเธอแทบจะอ้อนวอนให้ปล่อยเธอไป เพราะว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด เธอกลัวมาก เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับหนังเม็กซิกันที่มีการจับคนค้ายาอะไรแบบนั้นเลย แต่เธอบอกว่าเธอไม่ใช่ เธอบอกว่าเธออ้อนวอนเจรจาอยู่นานครับ แทบจะกราบเลย เธอพยายามที่จะพูดไทย ซึ่งเธอก็พูดได้แบบนิดๆหน่อยๆ พูดได้แค่คำว่าขอโทษ ขอร้อง แต่มันก็ไม่เป็นผลนะครับ เธอทำทุกอย่างเหลือเพียงอย่างเดียวคือ คุกเข่าไหว้แค่นั้นนะครับ สุดท้ายยื้อกันอยู่ราวๆ 2 ชั่วโมง และตำรวจก็พาเธอไปที่ลับตาคน และเขาก็บอกเธอว่าทั้งหมดในรถต้องจ่ายมา 27,000 บาท ถึงจะยอมปล่อย เธอยังเล่าต่อด้วยครับว่า ไม่คิดเลยว่าไปเที่ยวปีใหม่ที่ไทย หวังจะเจอประสบการณ์ดีๆ แต่กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายและน่ากลัวที่สุดในชีวิต และเธอจะไม่กลับมาเหยียบเมืองไทยอีก เธอเลยอยากเตือนคนไต้หวันครับว่า จะมาเที่ยวเมืองไทยให้ระวัง อย่าพกเงินสดติดตัวในกระเป๋าเยอะ เพราะโดนสุ่มค้นตัวมาหาเรื่องยัดข้อหา พวกนั้นจับดูกระเป๋าก่อน ให้ระวังดีๆ เพราะพวกเขาขาดรายได้จากการท่องเที่ยวมานานในช่วงโควิด พอเปิดประเทศทีกลายเป็นมีแต่ปัญหาแบบนี้ นั่นก็คือปัญหารีดไถนั่นเอง หลังจากที่เธอได้โพสต์ลงไปในอินสตาแกรมนะครับ ความเป็นดาราครับ พอโพสต์ลงไปแล้วเนี่ย สื่อก็ตามมาสัมภาษณ์เธอต่อ และเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเพิ่มเติมด้วย แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้แชร์ข่าวที่สื่อต่างๆ ลงข่าวของเธอออกไปอีกนะฮะ โอ้โห เรียกว่างานนี้เนี่ยได้รับรู้กันทั่วไต้หวันกันเลยทีเดียวนะครับ โดยอันหยูชิงบอกว่าที่เธอออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวแบบนี้ ก็เพื่อที่จะเตือนเพื่อนๆที่เป็นนักท่องเที่ยว ให้ระมัดระวังและได้เดินทางอย่างปลอดภัยตอนมาเที่ยวเมืองไทย งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงตำรวจนั้นจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับทุกคน